เรามาสร้างประดับเทพด้วยอุปกรณ์ LR ที่มี และก็หินวัสดุขัดก่อนที่มาจากกิจกรรมมากมาย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมีประดับระดับเทพอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบและสนใจ VTuber ผมก็ขอแนะนำนี่เลยครับเยว่ฉิง VTuber สุดป่วนกวนสุดๆ
ทำไมขอเลข3ตัวไม่เคยจะโดนเลย
ก่อนจะมาเป็นผีอ่ะ ก็เคยเป็นคนมาก่อนเหมือนกันเนาะตอนเป็นคนก็ไม่เคยเดาถูกเหมือนกัน
Gamer Community Virtual คนแรกของทาง Huawei AppGallery ซึ่งจะกำหนดเดบิวต์ในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ แต่เขาก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นก่อน เพื่อ Pre-Debut ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม เพื่อให้แฟนๆ และผู้ที่สนใจได้ร่วมสนุกรับสิทธิพิเศษ และของรางวัล gadget ต่างๆ จากทาง Huawei มากมาย เช่น Huawei Watch หูฟังแบบไร้สาย Huawei FreeBuds และรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือโทรศัพท์มือถือ Huawei Nova 10 Pro ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่บูธ A9 ถึง 12 ในงาน Circle Con อาคารลักตกานิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ และเพื่อนๆสามารถไปกดติดตามเย่วฉิง ได้ในช่องทาง SNS ต่างๆ ตามที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมมารับชมกันเยอะๆนะ จังหวะนี้ต้องโถมครับ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ใส่เข้าไป 10% ป้องกันอย่าไปซีมากของพวกนี้เสียดายไปก็เท่านั้นครับ <laughs> ตามยถากรรม เฮ้ยใส่ไป พี่ล็อกเลยเหรอ ใช่ครับล็อกเลยเผื่อจะได้พัฒนาตัวละครกับเขาบ้างนะครับ สักนิดหน่อยกดไปอีก แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยก็คือก็ยังพอไปทำให้ตัวอื่นได้อยู่นะครับไปทำให้ตัวอื่นได้อยู่นะ ดวงของเราดีซะด้วยดีคนละฝั่งผมว่าเหมือนพี่เอาของมาทิ้งไม่แน่หรอก ทำไมไม่ออกขวาเราเชื่อมั่นในดวงสิครับโอกาสมันสุ่มในสุ่มในสุ่มในสุ่ม ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเอ๊ะมัน 4% 3 ครั้งติดเนี่ยมันยังไงวะ 4% 3 ครั้งติดเนี่ย ดวงพี่ก็เปรี้ยวจัดเหม็นเปรี้ยวเลยใช่ไหมเหม็นเปรี้ยวอย่างนี้ไม่เอานะ โหผสมแบบคะไปก่อนดีกว่านะ <laughs> ทำใจไม่ไหวรับไม่ได้มันโหดร้ายมากอ่ะ ผสมอุปกรณ์ผสมเครื่องประดับทรงนี้ดวงกำลังมาเลยพี่ดวงดีมากเลยครับ 4% 3 ครั้ง <laughs> เนาะดวงดีจัดผมขอเห็น Attack เปอร์เซ็นต์สร้างสักอันครับเดี๋ยวผมไปสร้างตามมี 27 เม็ด <laughs> เอางั้นเลยใช่ไหมด้วยความที่ว่ามันเป็นกรอบไงเปอร์เซ็นต์มันก็เลยออกยากนะสุ่มในสุ่มสุ่มในสุ่ม อยากขอเห็นซะด้วยเอาสร้างงานยากเลยพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มใหม่นะครับงั้นเดี๋ยวไปบวกก่อน12ชู เฮ้ยนักสร้างเครื่องประดับเหมือนเราว่างมากไม่มีอะไรทำเอาจริงมันมีวัตถุดิบอยู่ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับ ผ่านเข้าไปเชื่อสิมันต้องออกนะครับไม่ออกตอนนี้ก็ออกตอนหมด หมดไม่เชื่อครับผ่านผ่านผ่าน <laughs> เชื่อไม่ได้เลยทีเดียวเชียวสีขาวเราไปถอดไหม1 2 3 4เห็นแล้วเหนื่อยใจจังครับ ทำไมกรอบมันไม่มีเนาะบางทีมันก็ยากเกิน ไปลองอีกไอดีนึงดีกว่านะครับเลือดต้องเก็บไว้ ทำอีกนะพี่ <laughs> ทำมันเกลือนะทำให้เกลือใช่ไหมพวกนี้ได้อยู่ มันมีออกออฟอื่นแต่มันออกยากเพราะแค่เปิดกล่องใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ความต่างการยากในการออกก็ต่างกันแล้วนะครับมาลองอีกทีดีกว่านะครับเดี๋ยวเผื่อเราจะได้ไปทำเป็นอุทาหรณ์นะฮะสอน <laughs> อุทาหรณ์สอนใจว่าอย่าได้หาทำอันนี้ผมว่าไปทำแบบปกติสายฟรีเราต้องถนอมของไว้หน่อยนึงผสมเครื่องประดับอุปกรณ์รังสรรค์โอเคตรงนี้เนาะอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็ระดับ LR ของมันเหลือไงของมันเหลือก็อย่างเงี้ยแล้วไม่อยากจะพูดเยอะผมบอกเลยสุ่ม10ครั้งเนี่ยมาแน่นอน ID ตะกี้มันดวงซวยนะครับอันนี้มาแน่นอนของดีมันอยู่ที่ ID นี้ 10% เห็นไหมมาแล้วหนึ่งนะฮะโหไม่อยากจะคุยเราจะสร้างสัก10ครั้งได้โจมตีด้วยนะเนี่ยจริงๆแค่พอใช้นี่ผมว่าก็ยิ้มแล้วนะฮะแต่บางทีมันไม่พอใจของเราไงเราก็ต้องแสวงหาความเพลิดเพลินเพื่อเพิ่มเติมถลุงต่อไปครั้งที่3ครั้งที่3เสร็จปุ๊บไปต่อดูอย่างเดียวนะแชทอย่าหาทำมันมีของให้เราทำนะครับจริงๆแล้วถ้าไม่ทำเสียดายออกนะไม่งั้นเขาจะให้หินขัดก่อนมาทำไมใช่ไหมครับ ใส่ไปอีก ครั้งที่4เห็นไหม support def อ่ะของจริง4ครั้งของดีมาอยู่นะครับเก็บไว้ทำไมครับเยอะเก็บไว้อัปเกรดไอ้พวกนี้มันผมต้องมีเซตสำรองด้วยไงประเด็นเซตสำรองของใหม่ก็ต้องทำของเก่าก็อยากได้เผื่อจะเอาไว้ใส่ตัวละครสำรองโอ้พวกนี้แยกแยกแยกย่อยย่อยไปก่อนแล้วกัน <laughs> เอามาทำประดับคุ้มอยู่นะครับคุ้มเลยใช่ไหมคือถ้ามันออกมันก็คุ้มแต่ถ้ามันไม่ออกแบบตะกี้ก็ไม่คุ้มนะฮะอีก ID หนึ่งอ่ะโอ้ยคีเลส def ถ้าเป็น def ปกติก็ยังพอว่านะแต่ถ้าเป็นคีเลสอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้อ่ะอยู่ในเครื่องประดับนี่น่าจะเกลือสุดแล้วนะสร้างไป5ออก2ของจริงไอดีเนี้ย คิเลสเดี๋ยวเราฟาร์มใหม่ได้เขาจะมีลดพลังงานอยู่ เดฟละเนี่ยแล้วก็ใส่ไปครับอันนี้ไม่ได้ใช้ว่างๆก็ไปเลือกดูออฟแล้วก็มาบวกก่อนก็ได้นะชอบก็ทำตามได้นะครับถ้าชอบ <laughs> ดีกว่าปล่อยให้มันรก จัดไป เฮ้ยมาทำไมครับป้องกันเวท <laughs> ทำไมไม่เป็น LR เห็นแล้วปวดใจเลยครับถ้าออฟล่างมันโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ยังพอว่านะครับดูทรงแล้วน่าจะออกยากอะ LR ยังพอรีได้ใช่ไหมอย่างน้อย ID สายฟรีเจมีประดับโจมตีเวทแล้วก็เปอร์เซ็นต์ออฟด้านล่างอีกน่าจะเถื่อนมาก มันน้อยไปใส่แล้วไม่คุ้มนะครับไปใส่พวกป้องกันดีกว่าได้ยากครับ LR ในเมื่อเรามีหวังสักวันจะเป็นของเราแต่วันนั้นไม่ใช่วันนี้รออีกกี่ปีเราก็ไม่รู้นี่เก็บไว้ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับพวกประดับพวกเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วก็ใส่บางตัวด้วยจากนั้นก็เอามาโถมให้หมดเพราะยังไงมันก็น่าจะไม่ได้เติบโตสักเท่าไหร่นะถ้าไปไม่สุดก็จะหยุดไม่อยู่แล้วเราก็จะสู้คนอื่นยากเหลือฮิลเปล่าน่าจะเป็น healer defender ไปเราไปผสมกันต่อนะครับลองดูว่าสร้อยมันจะมีได้เพิ่มหรือเปล่ามี3อันไหมสร้อยเหมือนจะไม่มี แต่อันล่างอะมีเยอะอยู่แต่ UR ไม่มีงั้นเดี๋ยวผมต้องไปทำจากตรงนี้แบบเลือกมีไหมอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้อย่างน้อยได้ UR มาสัก3ชิ้นก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ เรียบมันรกคลังพอดีได้เวลาเคลียร์เขาเรียกว่าจัดกระเป๋าใหม่เพื่อของใหม่ที่ดูดีมากขึ้นกว่าเดิม <laughs> ให้กำลังใจตัวเองชัดๆโคตรโหดร้ายเลยพี่มันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ปกติที่เราทำกัน ใส่ไป LR เห็นแล้วเหนื่อยใจนะครับหลอกตัวเองนะครับมันคือความเป็นจริงที่เราหวังไว้ต้องมีสักวันเหมือนเดิมเลยวันนั้นไม่ใช่วันนี้อีบับ LR 15% เห็นอย่างนี้เปอร์เซ็นต์เขาก็เยอะอยู่นะผมว่ารอบนี้แหละ อุ้ยแหวนคีใส่ให้โจมตีได้อยู่นะครับเหมือนตัวนี้จะขาดแหวนคีแล้วก็ไปสักทีสร้อยโจมตีเวทมีกรอบ จัดไป โจมตีเวท attack ฝันเราที่ทำมาโจมตีเวท attack สร้อย สุดท้ายแล้วครับ หมดสรุปแล้วผลประกอบการจากที่เราทำไปนะครับมีอันนี้อันนี้อันที่ได้ใช้อยู่นะเวทโจมตี 3.8 support 2 ตัวมีก่อนหน้านี้แล้ว 1 อันเดี๋ยวค่อยไป re-op เพิ่มแต่ที่ตีบวกตอนนี้ก็ต้องเป็นอันเนี้ยแล้วก็ไป re-op เอาอันที่ได้ใช้นะครับ re ไปก่อนโถมอุปกรณ์ LR เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นในวันนี้หรือวันข้างหน้าถ้าไม่เชื่อก็ลองได้นะครับ ลองได้นะครับออฟเกลือมากเปลี่ยนกันโจมตีเวทไป 4% โจมตีเวทมา 4% ชริง ชมรมคนเงาเงา โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิครับ เปิดหีบประดับได้ถึง 2 เป็นของ debuffer แล้วก็แวนคีของ healer แต่อยากได้ประดับ rare มากกว่าทำไปเล่นไปไปมาๆดวงก็มีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดวงไม่ใช่อับตลอด อับอะไรครับ พูดให้เต็มครับ อับนั่นแหละครับ <laughs> และนี่นะครับก็คือผลประกอบการที่เราได้เรียกได้ว่าเป็นยังไงกันบ้างเถื่อนดิบโหด <laughs> สำหรับ part นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้า ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย